10 อาชีพยอดฮิตสายวิศวะยานยนต์มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ทำไมเราถึงต้องเรียนวิศวะยานยนต์ครับต้องบอกว่ารอบตัวเราเนี่ยมันมียานยนต์รอบตัวเราเยอะแยะเช่นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับรถยนต์ก็มีรถสันดาปรถ EV ใช่ไหมรถไฮบริดอะไรพวกนี้ภาพรวมก็ทำงานเกี่ยวเรื่องพวกนี้แล้วในรถยนต์เนี่ยชิ้นส่วนประกอบของรถยนต์เนี่ยมันมาจากอะไรครับมีโครงเหล็กโครงรถมีอะไรเป็นพันชิ้นเลยครับเช่นในรถสันดาปวิศวะยานยนต์ในเรียนอะไรบ้างครับปีแรกก็เป็นพื้นฐานวิศวะมีแคลคูลัส2ตัวอย่างงี้ต้องเรียนฟิสิกส์ด้วยครับกับห้องแลบฟิสิกส์แล้วก็เคมีครับทำไมเราต้องรู้เรื่องเคมีครับเพราะในรถสันดาปอย่างเงี้ยมันมีของเหลวหรือแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมันก็ต้องไปคือการผสมสารเคมีนะครับเพื่อทำแบตเตอรี่รถยนต์ของเหลวในนั้นน้ำมันเกียร์อย่างเงี้ย ในรถเนี่ยเราก็ต้องผสมสารเคมีนะครับน้ำมันเบรกพวกนี้ครับน้อง หรือแม้แต่น้ำหล่อเย็นเนี่ย ที่เราใส่ลงไปเนี่ยในหม้อน้ำ เป็นสารเคมีทั้งหมดเลยครับเราก็ต้องรู้เรื่องเคมีสิ รู้เรียนเรื่องแลบเคมีครับแล้วก็ฟิสิกส์ทำไมเราถึงต้องเรียนฟิสิกส์ เพราะอะไรเพราะรถยนต์เนี่ยมันเคลื่อนไหวครับน้องแล้วมันชนกันได้ <laughs> มันมีแรงบิดครับน้องมันมีเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกครับที่ต้องใช้หลักฟิสิกส์เนี่ย ในการคำนวณหาแรงครับเนาะ ฉะนั้นเราต้องรู้พื้นฐานฟิสิกส์ด้วยครับ สวัสดีครับน้องเบลเพลงลิซ่าหลุดไปแล้ว <laughs> ที่วอลมาร์ทครับ ลิซ่าเปิดตัวพรุ่งนี้แต่เพลงหลุดแล้ว แล้วก็ วิศวะยานยนต์เนี่ยต้องเรียนวิชาวัสดุด้วยครับเราต้องรู้ว่าชิ้นส่วนที่มาประกอบรถยนต์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ เช่นกันชนรถเนี่ยน้องก็ต้องรู้ว่ามันสร้างผลิตมาจากโพลิเมอร์อย่างนี้ครับน้อง หรือตัวเครื่องยนต์ทำมาจากอะไรครับ เราต้องเรียนเขียนโปรแกรมด้วยนะครับเขียน Python ขั้นพื้นฐานครับ เพราะอะไรครับเพราะในรถยนต์เนี่ยมันมีระบบอัตโนมัติครับ น้องเคยเห็นรถยนต์เนี่ยที่เข้าจอดเข้าซองให้น้องได้ไหมล่ะ มันมีระบบ AI ครับน้องก็อาจจะต้องเขียนโค้ดให้ระบบอัตโนมัติพวกนี้ครับให้มันทำงานได้ แล้วฟิสิกส์เนี่ยต้องลงลึกเลยครับเรียนฟิสิกส์2ตัวครับแล้วแลบฟิสิกส์เนี่ยมี2ตัวด้วย พอขึ้นปี2เนี่ยจะเริ่มลงทฤษฎีแล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจของวิศวะยานยนต์เนี่ยคือว่า คณะวิศวะยานยนต์เนี่ยเรียนเหมือนวิศวะเครื่องกลเนี่ย 75% ครับอีก 25% ที่เหลือเนี่ย คือเรียนเกี่ยวกับยานยนต์โดยเฉพาะครับ หมายความว่าคนจบวิศวะยานยนต์เนี่ยไปทำงานที่เป็นช่างกลได้ไหม คำตอบคือได้ถ้าเขาเนี่ยไม่ require ใบกว. ครับ เพราะคนจบวิศวะยานยนต์เนี่ยสอบใบกวเครื่องกลไม่ได้นะครับสอบได้แต่ใบกวยานยนต์ครับ แต่มันมีบางบริษัทใจดีครับ รับคนที่ไม่มีใบกวเครื่องกลไปทำงานก็มีครับ แล้วปี2เรียนอะไรมั่ง เรียนพวกการออกแบบทางกลครับ ออกแบบ ชิ้นส่วนน่ะที่อยู่ในรถกับน้องอะไหล่ทั้งหลาย มีฟันเฟืองอะไรบ้างอยู่ในนั้นครับ วิชาพลศาสตร์ครับวิชาสถิตยศาสตร์ กลศาสตร์วัสดุอะไรพวกนี้ครับ ทำไมเราต้องเรียนวิชากลศาสตร์ครับ <laughs> ทฤษฎีของนิวตันคืออะไรครับน้องอัน กฎของนิวตันเนี่ยมี3ข้อใช่ไหมครับ มีอะไรซิกมา <laughs> อะไรสักอย่างครับ <laughs> แล้วก็ action และ reaction ครับกฎข้อที่3ครับ เราต้องรู้ว่าของแข็งเนี่ยมันเคลื่อนไหวยังไงครับมีแรงกระทำครับมีเวกเตอร์อะไรพวกนี้ครับ แล้ววิชาพวกเทอร์โบไดนามิกครับน้อง ต้องรู้เรื่องของไหลด้วยครับ แล้ววิศวะยานยนต์เนี่ยต้องเรียนแคลคูลัสหลายตัวแปรด้วยนะครับแคลคูลัสอย่างน้อย3ตัวครับหนักเลยครับ วิชาสถิติก็ต้องเรียน พอขึ้นปี3เนี่ยจะเริ่มเจาะลึกเป็นกลศาสตร์ยานยนต์ครับ ระบบควบคุมในยานยนต์มีอะไรบ้างครับมีระบบอัตโนมัติอะไรบ้าง เช่นระบบ ขับเคลื่อนอัตโนมัติของเทสลาอย่างเงี้ย fully automate control ครับทำงานยังไง LiDAR ทำงานยังไงครับ ถ้าเซ็นเซอร์เนี่ยมัน detect รถคันข้างหน้าเนี่ย แล้วมันเบรกอัตโนมัติได้ยังไงครับน้องต้องรู้ programming พวกนี้ครับว่ามันทำงานยังไง แล้วก็เรียน mechatronic เบื้องต้นด้วยน้องต้องรู้ระบบไฟฟ้าครับ แล้วก็เขียนโค้ด <laughs> ระบบอัตโนมัติพวก PLC CNC SCADA ครับน้องต้องรู้จักครับว่ามันคืออะไร การถ่ายเทความร้อนครับ <laughs> ได้หมดเลยครับ แล้วก็ต้องเรียนวิชาวิศวะไฟฟ้าเหมือนคนเรียนคณะไฟฟ้าเหมือนน้องอั๋นด้วยครับมีห้องแลบไฟฟ้าด้วยครับ แล้วก็พอจบ ปี3เนี่ยซัมเมอร์ก็ต้องฝึกงานครับฝึกงานกับแผนกเครื่องกลครับ อยู่สายเดียวกันขึ้นปี4ก็ต้องเรียนออกแบบครับ ออกแบบพวกเขียน AutoCAD พวกนี้ครับออกแบบระบบ ในรถยนต์อย่างนี้ครับ โครงสร้างวิศวะเครื่องกลแล้วก็เป็นโปรเจกต์จบครับ นี่คือทั้งหมดของวิศวะยานยนต์ครับ ทีนี้เนี่ยมันมีอาชีพ10อาชีพนี้ครับที่คนจบวิศวะยานยนต์ชอบไปทำครับ อาชีพแรกคือวิศวะออกแบบยานยนต์ครับ ออกแบบอะไรมั่งเช่นออกแบบโครงรถของโตโยต้าอย่างเงี้ยให้มันลู่ลมครับ เพราะน้องเนี่ยรู้หลักการพวก aerodynamic ครับน้อง ถ้ารถยนต์ที่ไม่ลู่ลมเนี่ยมันจะเปลืองเชื้อเพลิงครับกระทำความเร็วไม่ได้ หรือว่าเป็นวิศวกรทดสอบยานยนต์ครับในสนามแข่งนี้ครับ test drive ครับ น้องจะได้ขับรถโมเดลใหม่ๆเนี่ยก่อนใครครับ เพื่อดูระบบช่วงล่างครับการเคลื่อนตัวของมันครับ ว่ามัน smooth หรือเปล่าครับตามที่วางแผนออกแบบเอาไว้ อาจจะไปสมัครงานที่ BM อย่างนี้ก็ได้ครับ สถาบันยานยนต์แห่งชาติพวกนี้ หรือเป็นวิศวกรระบบพลังงานก็ได้พวก EV ครับ ไปสมัครงานบริษัทเดลต้าครับ BYD พวกนี้ เกี่ยวกับไฟฟ้า หรือจะเป็นสาย Autonomous Engineer ครับออกแบบระบบ ที่จอดเข้าซองอัตโนมัติครับน้อง ไปสมัครงานเทสลาครับเวโมพวกนี้ หรือเป็นวิศวกรโรงงานประกอบรถยนต์ก็ได้ครับเป็นฝ่ายผลิตเลยครับไปคุม การผลิตรถยนต์ครับ ไปสมัครงานพวก Isuzu Honda พวกนี้ หรือจะเป็นสาย maintenance เลยคือซ่อมรถอย่างเดียวเลยก็มีครับในแผนก maintenance ในอู่ซ่อมรถนะครับ ในโชว์รูมรถพวกนี้ครับ บางคนไปซ่อมเครื่องบินด้วย <laughs> หรือซ่อมรถยนต์ที่อยู่ในสนามบินอย่างนี้ก็ได้ครับรถยนต์พวก ที่วิ่งในสนามบิน หรือบางคนจะเป็นวิศวะวัสดุยานยนต์โดยเฉพาะก็มีครับ ไปออกแบบอะไหล่อย่างนี้ครับ หรือไปทำงานในแผนกอะไหล่เลยครับซื้อเบิกอะไหล่ครับ แผนกจัดซื้ออะไหล่รถยนต์อย่างนี้ก็ได้ครับ ในบริษัทรถ หรือว่าออกแบบระบบอัตโนมัติครับระบบควบคุม เดนโซบอชครับ <laughs> วิศวกรที่ออกแบบช่วงล่างเงี้ย น้องต้องรู้ระบบขับเคลื่อนของรถครับ เช่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีรถกระบะที่ขับเคลื่อนล้อหลังครับ แต่ปัจจุบันขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยใช้ในรถแข่งครับ รถฟอร์มูล่าวันพวกนี้ครับ หรือทำไมรถทั่วไปเนี่ยถึงขับเคลื่อนล้อหน้าน้องก็ต้องรู้ครับ รถเก๋งรถโตโยต้าวีออสเนี่ยทำไมถึงขับเคลื่อนล้อหน้าครับ เพราะรถขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เครื่องมันเล็กครับ ไซส์รถมันเล็ก ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารครับ แต่น้ำหนักเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไปหนักที่2ล้อหน้าครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราเติมลมยางรถยนต์เนี่ย ที่2ล้อหน้าเนี่ยมากกว่าล้อหลังเนี่ยประมาณ2ปอนด์นะครับ ส่วนใหญ่เวลาผู้หญิงเติมลมยางรถยนต์เนี่ยเขาจะเติมเท่ากัน4ล้อครับ เช่น32ปอนด์เท่ากันหมดครับซึ่งมันไม่ใช่ครับ เขาไม่รู้ว่าล้อหน้าเนี่ยรับแรงมากกว่าล้อหลังนะครับน้องต้องเติมให้มากกว่า2ปอนด์ครับ เช่นล้อหน้า34ล้อหลัง32ปอนด์อย่างนี้ครับ ถ้าน้องเติมเท่ากัน4ล้อเนี่ยลมยางเนี่ยแปลว่าน้องไม่มีความรู้ครับ หรือระบบขับเคลื่อน4ล้อทำยังไงครับ4x4 <laughs> ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันมีขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะครับพวก AWD อย่างเงี้ย ใช้พวกในประเทศที่วิ่งบนน้ำแข็งเงี้ยหรือหิมะครับน้อง หรือรถ 4x4 ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD <laughs> ที่วิ่งออฟโรดอย่างงี้ครับมันทำงานยังไงน้องก็เป็นวิศวกรออกแบบพวกนี้ได้ หรือจะเป็นสายที่ วิศวะที่เขียนซอฟต์แวร์ที่ใช้ในยานยนต์ครับ ไปออกแบบพวก VinFast พวกนี้ครับ พัฒนา AI ที่ใช้ในรถยนต์ หรือบางคนเป็นนักวิจัยครับอยู่แผนก R&D ครับ ไปทำงานศูนย์เทคโนโลยียานยนต์ครับสวทช.หรือศูนย์วิจัยของบริษัทรถก็ได้ และนี่แหละครับคือทั้งหมดครับ10อาชีพ ของวิศวะยานยนต์ แล้วทีนี้เนี่ยวิศวะยานยนต์เนี่ยมีสอนที่มหาลัยไหนบ้างครับมีไม่เยอะครับ มีที่จุฬาครับพระจอมเกล้าพระนครเหนือธรรมศาสตร์รังสิต แล้วก็ม.รังสิตม.สยามสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นพวกนี้ครับ ส่วนปริญญาโทก็ที่ลาดกระบังครับ